เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนูบายยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุกสองเดือนกับ Food News
คุณผู้ชมคิดว่าอุ้ยบะหมี่ลุยสวนเหมือนกินปลาทูแบบเศษๆแค่พอมีกลิ่น ไม่ได้กินแบบจัดหนักจัดเต็มเมนูต่อไปคุณผู้ชมเขาเรียกว่าปลาทูห่มผ้า จะห่มผ้ายังไงประเดี๋ยวก็ต้องดูกันเอาเองแต่ตอนนี้ทอดปลาทูด้วยไฟปานกลาง จนกระทั่งปลาทูสุกหอมกรุ่น ผิวหนังสวยไม่ถลอกยับเยินขั้นตอนต่อไปจะทำผ้าห่มสำหรับน้องปลาทู คุณผู้ชมก็เตรียมไข่ไก่ ตีผสมให้เข้ากันแล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดละลายน้ำจนได้ลักษณะแบบนี้ อุ่นกระทะพอร้อนปานกลาง ใช้มือจุ่มแล้วก็กวาดไปมาคุณพระคุณเจ้ามือพริ้ว ดูสิคุณผู้ชมลีลาพริ้วจะ เห็นไหม มัวแต่คุยประเดี๋ยวนิ้วกวาดลงไปในกระทะแล้วก็พองนะเนี่ย เสร็จแล้วหนึ่งแผ่น เดี๋ยวเราก็จะลอกแผ่นแบบนี้ขึ้นมาวางไว้เดี๋ยวมาห่อปลาทูนะกระทะร้อนเรียบร้อยเราก็เตรียมผัดน้ำพริกแกง เรื่องผัดผัดก็ต้องเป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะคุณผู้ชม เห็นไหมถั่วเหลือง น้ำพริกแกงก็หยิบมาเลยซองหนึ่ง เป็นน้ำพริกแกงพะแนงอ่านให้ดีๆก่อนซื้อ ฉีกซองก็ใช้ได้เลย แล้วก็ใช้ช้อนขูดออกมาก็จะหลุดออกจากซองได้อย่างง่ายดาย เห็นไหม จัดการผัดซะ อุ้ยตำรับนี้ถือว่า มีสกุลมากคุณผู้ชมตั้งใจชมแล้วไปทำรับประทานเย็นวันนี้ได้เลยนะ ค่อยๆหยอดกะทิลงไปทีละน้อย ถือไว้เลยใกล้ๆนิดนึง แล้วเดี๋ยวน้ำพริกแกงก็จะละลายแบบง่ายดาย เอาละเห็นไหมเข้ากันละ น่ะเห็นไหมดูน่ากินน่ากินนะอืม เอาล่ะเมื่อส่วนผสมข้นเข้ากันดีเราก็เริ่มปรุงรสไม่น่าเชื่อให้ใส่น้ำมะนาวนิดหนึ่งนะคุณผู้ชมตำรับนี้ตามด้วยน้ำตาลปี๊บใส่ลงไป แล้วก็ซีอิ๊วขาว เพราะปลาเหม็นคาวแล้วนะเราใส่เป็นซีอิ๊วแล้วก็ไม่ต้องเยอะมากพอมีกลิ่นหอมของซีอิ๊ว น้ำพริกแกงก็มีส่วนเค็มอยู่แล้ว พริกชี้ฟ้าซอย ใบมะกรูดใส่ลงไปหน่อย พอมีกลิ่น ใช้ได้แล้วล่ะ เออเออเต๋อมากเปลืองไฟเดี๋ยวดูซิว่าจะน่ารับประทานขนาดไหน เสร็จแล้วก็จัดการตักราดบนปลาทู ที่เราห่มผ้าไว้เรียบร้อย ห่มผ้านะไม่ใช่คลุมโปร่งนะคุณผู้ชมให้โผล่เห็นศีรษะปลาทู ให้เห็นสักนิดนึงว่าอู้ยตายแล้วมีผ้าห่ม เป็นผ้าห่มทองคำงามล้ำคุณพระคุณเจ้า
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับปวชและหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท ยิ่งศักดิ์ฟู้ด ดอท คอม